แต่ท่านผู้ชมรู้มาว่าถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งว่าผู้ที่ได้อำนาจนั้นกลับมาจะเป็นเพื่อประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่เหมือนอย่างที่ท่านพุทธทาสพูดหรือเป็นไปเพื่อประโยชน์คณะตัวเองเป็นใหญ่นั้นตรงนี้น่าคิดมากท่านผู้ชมเพราะกำลังทำให้บทเรียนของสิ่งที่เราเชื่อว่าคนที่เป็นวีรบุรุษนั้นมีความเป็นปุถุชนมีความรักความโลภความโกรธความหลงและกิเลสที่หนามากยังคงอยู่ด้วยถ้าเราถอดประวัติศาสตร์ผิดเราก็จะเดินตามรอยที่ผิดนะครับท่านผู้ชมครับท่านพุทธทาสพูดยังไงผมเอาโปสเตอร์ท่านพุทธทาสขึ้นมาให้ท่านดูนะครับท่านพุทธทาสพูดว่าอย่างนี้ประชาธิปไตยมันดีต่อเมื่อมีศีลธรรมเป็นรากฐานถ้าไม่มีศีลธรรมเป็นรากฐานมันก็เป็นประชาธิปไตยโกงนะครับท่านพุทธทาสยังพูดต่อว่าต้องให้ประชาชนได้รับประโยชน์เต็มอย่างนั้นจึงจะเป็นประชาธิปไตยไอ้ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินมันไม่แน่ประชาชนบ้าบอก็ได้ถ้าประชาชนเห็นกับตัวมันก็ชิบหายหมดนี่คือคำพูดของท่าน